ฉันยังเป็นคนที่เธอรักหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังแก้ปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงไหนเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ฉันอยากใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวคำว่าเสียใจ เธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานนี้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใใช่ไหมช่วยบอกให้รู้ที
สวัสดีค่ะ
วงไม่ไล่ก็เลิก
เป็นไงล่ะ
ตั้งมานานหรือยังวงนี้
ประมาณสักปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
คือจริงครบปีเพราะว่า ผมฟอร์มวงไปเล่นงานช่อง3ขอบคุณ อาสาสมัครที่ช่วยน้ำท่วมปีที่แล้ว
ใช่ใช่
นี่น้ำท่วมครบปีพอดี
ใช่ แล้วเดี๋ยวหนูอยากรู้มากเลยมันต้องมีที่มาสิ
นายประวิทย์เนี่ย เขาจัดงานอันนี้ไอ้สามมิติขอโชว์สักโชว์หนึ่ง เราก็ต้องโชว์ไม่ธรรมดาใช่ไหมเราก็แอบเฮ้ยใครเล่นกีตาร์ได้เล่นเบสได้ใช่ผมตีกลองได้ผู้ไปหัด เราก็ไปซ้อมประมาณสัก3 ครั้งแล้วก็เล่นงานนั้นงานแรกแล้วก็
งานเดียว
ไม่ใช่ จริงๆพอเล่นแล้วเนี่ย คอนเสิร์ต3สัญจรที่ไปทุกต่างจังหวัด เขาจะจ้างเลยครับ
เขาติดต่อมาเลยเขาจองคิว
เขาจ้างบอกว่าให้อยู่อ่านข่าวเถอะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาจะไปกัน
ที่เขาจ้าง
เขาจ้างให้ไปเล่น
จริงๆเขาอยากให้ไปทุกจังหวัดจริงๆเพราะว่าคุณพี่บูลเขาบอกว่าพี่ติชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เคยเห็นทีมข่าวเล่นดนตรี เขาก็ไปต่างจังหวัดสุดท้ายก็ยังไม่ได้ไปสักงานเพราะมันว่างไม่ตรงกับเขา
แล้วเมื่อกี้นะคำนี้ชอบมากเลยเขาไม่เคยเห็นทีมข่าวเล่นดนตรีชีวิตยานีก็ไม่เคยหอมทีมข่าวเหมือนกัน ดิฉันแฟนคลับเลยนะ
พี่ข้ามหนูไปแล้ว
นะคะสาม
พี่หนุ่มเขาก็
ชอบนะ
วันก่อนไปสวมกอดกับน้องเคนสวมกอดน้องเคนน้องบอย
ข่าวสามมิติเจอพวกมิติพิศวง
เป็นยังไงล่ะ
พี่ถามจริงๆเคยมีใครติดต่อไปออกเทปบ้างไหมฮะ
เราก็พยายามว่าอย่าเล่นดีมาก
อย่าเล่นดี
มาก
นี่คือพยายามออมฝีมือไว้
นี่ยังไม่เต็มวงด้วย
ตอนแรกเนี่ยเราอยากจะมากันทั้งวงคือหมายถึงว่ามีกีตาร์มีเบสอะไรไม่พร้อมแต่ว่ามันไม่มีเวลาซ้อมเพราะมันมีน้ำท่วมใหญ่ ทุกคนอยู่ในพื้นที่กันหมด
แต่ก็ยังหาเวลาซ้อมจนได้
ไม่ได้ซ้อมนี่เพลงนี้ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะเพราะว่า ถามว่าต้องเล่นเพลงอะไรต้องเล่นเพลงที่มือกลองเล่นได้
พี่ตีเล่นได้กี่เพลงไอตีเนี่ย
จริงๆตีได้หลายเพลงแต่เพลงผู้ชายส่วนใหญ่พอได้ก็เลยบอก งั้นแยมร้องเพลงเธอยัง
แต่เดี๋ยวครับช่วงที่พวกเราคุยกันเฮ้ยอีนุ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
อีนุ้ยครับต้องดูแลค่ะ
ไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย
มาด้านนี้ว่างอยู่สามมิติเอามา
พวกคุณกิตติลงพื้นที่
ต้องคอยติดตามว่าวงไม่ไล่ไม่เลิกนี้จะมาประดับวงการใหม่อีกหรือเปล่า
ฝากเนื้อฝากตัวนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากตัวนะฮะฝากตัวโอเคนะฮะ
แต่เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆทุกคนได้ไปพักกันก่อนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีดาราหนุ่มที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่นี้ แต่เดี๋ยวจะเป็นใครดิฉันจะไปหาเขาเอง
นี่ไงแต่ก่อนจะไปถึงช่วงหน้าน้องแม่
อะไรฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเรามีเหล่าบรรดาดาราสุดฮอตของช่อง3นะจะมาส่งความสุขปีใหม่ให้ด้วย ไปชมครับไปชมครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แก้มบุ๋มขออาสาพามาที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในงาน 2555 สุขสันต์ปีใหม่อุ่นใจ Cheer Up ค่ะ ซึ่งในงานนะคะจะเป็นการส่งมอบความสุขค่ะ แล้วก็กำลังใจในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ได้ข่าวว่ามีดาราสุดฮอตมากมายมาเลยนะคะอย่างนั้นเราไปดูดีกว่าค่ะว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ เบอร์ 1เบอร์อะไรอะ นอกจากจะมาส่งความสุขกันแล้วนะคะ ยังมีจำหน่ายน้องอุ่นใจ Limited Edition ให้เลือกซื้อกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งรายได้นะคะหลังจากจำหน่ายแล้วเนี่ย ก็จะนำไปสมทบทุนกับโครงการ Power of Thai ค่ะ เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูโรงเรียนที่เดือดร้อนจากมหาอุทกภัยค่ะงั้นเราไปซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องยาย่าแล้วปีใหม่นี้อยากส่งความสุขให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
อยากส่งให้ทุกคนละค่ะ เลือกไม่ถูกค่ะ เพราะปีนี้ก็เป็นปีที่ดีมากมาจากแฟนๆทุกคนก็อยากส่งความสุขให้ทุกคนเลยค่ะ
อวยพรปีใหม่หน่อยว่าปีใหม่นี้
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ สมปรารถนาในทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ยังไงถ้าเราคิดบวกปีหน้าก็ต้องเป็นปีที่ดีค่ะ
ปีใหม่นี้อยากส่งความสุขให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
อยากส่งความสุขให้กับแฟนๆครับผม
แล้วคิดว่าจะไปฉลองปีใหม่กับใครเอ่ย
มีโปรแกรมนะครับไปฉลองกับพ่อแม่ภาคเหนือครับผม
ไปกับแค่พ่อแม่เหรอ
พ่อแม่แล้วก็เพื่อนครับผม
แล้วงั้นขออวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ครับมีความสุขมากๆนะครับแฟนๆรายการราตรีสโมสรนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงสวยๆรวยๆครับผม
ปีใหม่นี้อยากส่งความสุขให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ความจริงอยากส่งความสุขให้ทุกๆคนเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะฮะอย่างเช่นน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆครับขอให้มีเงินไหลมาเทมาครับมากกว่าน้ำที่ไหลมาปีที่แล้วอีกนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม
มีความสุขกันมากๆนะคะ คิดอะไรสมปรารถนาค่ะ มีความสุขกันมากๆค่ะ
ขอให้มีความสุขกันมากๆครับ แล้วก็ขอให้อยากได้อะไรก็ให้ได้สิ่งนั้นครับผมบ๊ายบายครับ
ส่งจูบส่งจูบ
ส่งจูบครับส่งจูบ
เรียกว่าสุขใจทั้งคนส่งแล้วก็อิ่มใจทั้งคนรับนะคะ และถ้าใครเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมส่งความสุขกับ AIS นะคะ ก็มาได้ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ งานจะจัดจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2555 ค่ะ แก้มบุ๋มขอสวัสดีปีใหม่ชาวราตรีสโมสรทุกคนนะคะ และขอให้มีความสุขในแบบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คือการที่เล่นเป็นผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยผมต้องไปเริ่มปรับ character ตัวเองตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยผมต้องไปเรียนใหม่